Mind&Nat
อุ้ยบันนี่
เย สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้โหสวัสดีชายเกิล
สวัสดีบันนี่
โอ้โหวันนี้เนี่ยเราพาทุกคนมาดูงานแสดงตัวละครที่ผิดพลาดของเบเฮมอธนั่นเองแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ใช่แล้ว
Subscribe ให้บันนี่กับชายเกิลก่อนนะครับใครใจดีกดไลค์กันเข้ามาก่อนเลยถ้ากดแล้วก็ไปดูกัน
ไปดูกันเลย
ไปกัน
โอ้บันนี่
โว้ ว
ดูสิ เต็มไปหมดเลยอะ
โอ้โหนี่งานแสดงตั้วละครที่ผิดพลาดของ
โอ
Behemoth นี่ยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ยมีหลากหลายตัวละครของตัว Behemoth เต็มไปหมดเลยว่าแต่เราจะเริ่มดูที่ตัวไหนก่อนเนี่ยชายเกิล
โหยเริ่มดูที่แถวหน้าก่อนไหมล่ะ มันเยอะแยะละลานตาไปหมดเลย
โอ้ เฮ้ยจริงด้วยงั้นเรามาเริ่มกันฝั่งซ้ายนี้ก่อนเลยนี่เลยงานจัดแสดงเหล่า Trevor Henderson ช่วยกันจัดการ Behemoth
อุ้ยใช่ เพราะว่าถ้า Trevor Henderson ตัวเดียวอะไม่มีทางจัดการ Behemoth ได้แน่ มันต้องรวมพลังกันดูสิ
โอ้โหจริงด้วยดูดิโอ้โหนี่ Behemoth ขนาดย่อส่วนแล้วนะครับเนี่ย Trevor Henderson ช่วยกันจัดการ Behemoth เลยเนี่ยดูสิมีตัวไหนที่ช่วยจัดการบ้างเนี่ยโอ้โหมี Cartoon Dog ด้วยด้านหลังเนี่ย
โอ้ย ใช่ใช่ใช่ดูดิ เป็ดเลือดไปยืนอยู่บนหัว Behemoth เลยอะ
โอ้โหขึ้นไปยืนได้ด้วยเฮ้ยในปาก Behemoth มีตัวอะไรอยู่ด้วยใช่เข้าลองบินดูสิโอ้โหเปรตหัวลำโพงโดน Behemoth กินนะครับตอนนี้
โอ้ ยเป็ดหัวลำโพงผู้น่าสงสารแสดงว่าที่เป็ดเลือดไปนั่งอยู่บนหัวก็เพื่อจะช่วยเพื่อนมันนี่เอง
โอ้โห จริงด้วยโหยตอนนี้นะครับมี
โอ้ย
Day 17กับ Day 18เนี่ยวิ่งกันเข้าหา Behemoth เพื่อที่จะช่วยเอาเปรตหัวลำโพงออกจากปาก Behemoth นั่นเองแถมเรายังมีตัว Living Building ด้วยนะครับเนี่ยโอ้ยส่วนไอตัวข้างบนเนี่ยโอ้ยเรามี Cartoon Dog เนี่ยช่วยจับหางไว้ใช้เข้ามาดูสิ
ใช
แล้วเราก็มี Banana Eater เนี่ยโอ้โหเอาลิ้นแทงเข้าเรื่องตรง
่
Behemoth นะครับโอ้ยโดนแทงแล้วเราก็มีโอ้โห
<laughs> โอ้ยใช่
Rose Killer โอ้ยช่วยกันจับใหญ่เลยดูดิแต่ละตัวโอ้ยเรามาดูด่านหน้าเรานะครับโอ้โห
อืม
bird watcher กับชายแก่หน้าเด็กวิ่งหนีกันเต็มไปหมดเลยโหทำไมไม่ช่วยเพื่อนกันครับเนี่ย
เธอตามฉันมาบันนี่
อะไรอะไร
ดูสิมอสแมนกับการ์ตูนแคทนอนตายอยู่ข้างล่างเลยอะโอ้ย
โอ้โหโดนทับแน่เลย
ใช่นี่ขนาดมีปีกนะเนี่ย
โอ้โห นั่นนะสิโดนทับชัวร์เลยตาย
อุ้ย
<laughs> ฮ่า
โหยเขาไม่มีอะไรแข็งแกร่งเท่า Behemoth จริงๆแล้วแหละ
ใช่จริงด้วยว้าว
ว้าว ว้าว
โอ้ Behemoth ขยับโอ้ Behemoth ขยับเจ๊ก็ดูดิโอ้
เว้ ยโอ้ยปั่นป่วนปั่นป่วนไปหมดแล้ว
ยขยับมันเต็มไปหมดเลยว้ายว้ายว้า ยว้ายว้ายกลายเป็นพายุใหญ่เลย
เว้ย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 
โอ้ยในที่สุดเหล่า Trevor Henderson ก็ล้ม Behemoth ได้แล้วนะครับดูสิ
โอ้ยทุกอย่างปั่นป่วน
ยอมแล้วจ้า
Behemoth กลับลงดิน
<laughs> โอ้โหในระหว่างที่เรากำลังจะรีวิวตัวต่อไปนะครับโอ้โห Behemoth ของเรายังล้มลงครับโดนเหล่า Trevor Henderson จัดการอยู่เลยดูสิ <laughs>
โอ้โหย
โอ้โห
โอ้ยปั่นป่วนจริงๆบันนี่
โอ้ โอ้ดู bird watcher ดิโอ้ยหมุนติ้ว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 ไปเลย
<laughs> ควงสวิงเลยอะ
โอ้ให้ตายเถอะ โอ้โหแล้ว Cartoon Cat ตัวนี้ชักใหญ่เลยโดน Behemoth ทับ
<laughs> โอ้ยตลกอ่ะ
โอ้โห สนุกสนานกันใหญ่
ใช่
ยังไงชายเกิล
ฉันว่าปล่อยให้มันปั่นป่วนกันอยู่ตรงนี้แหละ เรามาดูอันต่อไปดีกว่าบันนี่
โอ้โหอันนี้อาจจะเป็นอนุสาวรีย์แห่ง Behemoth ก็ได้นะครับเป็นสีทอง
ฉันว่ามันต้องทำเพื่อบูชา Behemoth ตัวนี้แน่เลยอะที่มันโดน Trevor Henderson ลุมเนี่ย
โอ้ยจริงด้วยมันอาจจะเป็นผู้กล้าแห่งเหล่า Behemoth นะครับพอมันตายตรงนี้ปุ๊บก็เลยมีคนมาทำอนุสาวรีย์เพื่อเป็นที่ระลึกให้นึกถึงงั้นเราปล่อยโซน2โซนนี้เอาไว้ดีกว่านะครับเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับอันนี้
อนุสาวรีย์ ฉันว่า Behemoth ตัวเนี้ยมันกำลังประจันหน้ากับ Cartoon Cat แล้วก็ Cartoon Dog เฮ้ย Cartoon Dog สองตัวสิ
เฮ้ยจริงด้วยชาย เกิลอุ้ย โอ้โหแกว่งแขนด้วยเธอเห็นป่ะเข้ามาสิเข้ามาสิฉันสู้นะฉันสู้นะ
นี่ไง เออ โอ้โหอ่อนปวกเปียกขนาดนี้ฉันว่าคงสู้ไม่ไหวแล้วแหละบันนี่ <laughs> ก้มกราบก้มเคารพเลยอะดูสิ
ยอมแพ้ไปแล้ว ดูดิ โอ้โหเคารพ Behemoth นะครับ
ใช่
ยอมจริงๆเลยครับ Behemoth ของเรานะครับเทพเจ้าเลือด1 ล้านโอ้โหโดนกระซวกเรียบร้อยแล้วครับรูปนี้
โอ้ย หูยไส้ทะลักเลย
โอ้โห Behemoth เราโดนกระซวกเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหไส้ทะลักจริงๆด้วยครับ
อุ้ย หูยเลือดกระเซ็นออกมาเต็มเลยอะบันนี่
โอ้ชายเกิล จริงด้วยเลือดกระเซ็นนะครับโอ้โหตายได้ไงใน Behemoth ตัวนี้เนี่ยโอ้โหสงสัยเพิ่งตายมาไม่กี่นาทีนี้เองนะครับเพราะเลือดยังสดอยู่เลยโอ้โหเลือดยังกระฉูดอยู่เลยเนี่ยโอ้โหเลือดเต็มเลยดูสิโอ้โห
นั่นสิ เอ้า อ๋ อ <laughs>
ข้างในนี่เนื้อยังแดงแดงอยู่เลยชายเกิล
จริงนะเนี่ยเว้ยหุยมันกินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้บันนี่
ไหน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 
เข้ามาดูเร็วตรงฉันเนี่ยเธอเห็นไหม
โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย
เฮ้ยบันนี่หัวเธอโผล่อยู่ในท้องของ Behemoth อย่างกับเธอโดนมันกินแน่
สรุปฉันโดน Behemoth กินเลยเนี่ย
ใช่
ช่วยด้วยติดอยู่ในกระเพาะ
<laughs>
แป๊บเดียวเลือดหยุดแล้วดูดิ
โอ้ยใช่หรือว่าพอเธอเข้าไปเมื่อกี้เลือดหยุดเลย
เออนั่นน่ะดิฉันไปอุดรอยรั่วของเลือด
<laughs> อุ้ย
โอ้โหงั้นเดี๋ยว
แล้วนี่ฉันหันมาตกใจเลยนี่มัน Cartoon Cat อุ้ยบันนี่เธอมาดูตรงนี้เร็ว
อะไร โอ้ยอะไรเนี่ยฟันหายไปหมดเลยอุ้ยไม่ใช่สิฟันมีเลือดเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย ฟันไม่ได้หายฟันเป็นเลือด อุ้ยแล้วตาโบด้วยอะ
โอ้ย โอ้ยตาโบ
หรือว่าบันนี่
ยังไง
Behemoth ตัวที่นอนจมกองเลือดตรงนี้ก็คือโดน
เฮ้ย
Cartoon Cat กิน
จริงด้วยชายเกิลโอ้ยชัวร์เลย โอ้ให้ตายเด้อ
ไม่น่าเชื่อเลย
Behemoth ตัวนี้โดนการ์ตูนแคทกินได้ ไหม โอ้ยนี่เรามาดูเซตถัดมากันดีกว่านะครับโอ้โห Behemoth ยังเป็นเจ้าพิภพอยู่เลยนะครับ
โอ้โหย
รอบนี้แตกต่างกับตัวเมื่อกี้กับซ้ายมือที่แบบโอ้ยการ์ตูนแคทกิน Behemoth ไปแล้ว
ใช่
โอ้ยดูที่เท้าดิเท้า Behemoth เนี่ย
เฮ้ย Breaking News โดนเหยียบโอ้โหยไป
โอ้โห Breaking News ตัวอย่างใหญ่โดน Behemoth เหยียบได้ไงเนี่ย
หัวไปโผล่อยู่ในซอกนิ้ว Behemoth เลยอะ
ตายอย่างเครียดเลยอย่างเงี้ยโอ้ยการ์ตูนด็อกยังโดนกินอีกแถมโอ้ย
โอ้โห
Day 17โดนเหยียบแถมการ์ตูนแคทบอกเฮ้ยฉันช่วยเพื่อนไว้ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
โอ้ทุกคนหนีไป ยคือประเด็นคือทุกคนหนีไปไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ฉันว่าการ์ตูนแคทคงหนีไปก่อนแหละ
<laughs> จริงด้วยเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวต่อไปกันเลยดีกว่าโอ้โหตัวต่อมานะครับ
<laughs> โอ้ย
Behemoth อะไรเนี่ยอุ้ยลูกตาเหลือกแล้วเนี่ยลูกตากระเด็นออกมาหรือยังไง
ลูกตาถลนแล้วนี่ก็เป็นสายเลือด
โอ้โหลูกตาถลน โอ้ยยังไงเนี่ยโอ้โห Behemoth ตัวนี้
อันนี้ก็ไส้ทะลักบันนี่อุ้ยดูสิ
โอ้โหใช่ทะลักเลยโอ้โหจริงด้วยแต่ว่า
ไส้หลุดออกมาเลยอุ้ยนี่มันโศกนาฏกรรมของ
ลักษณะ
Behemoth หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ใช่ก็แต่ว่าดูยังไงแล้วไส้ของมันก็เป็นแค่กระเบื้องเฉยๆนี่นะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อมาดีกว่าโอ้ยตัวนี้เนี่ยทะลักของแท้ครับโอ้ย
<laughs>
Day 18เลือดกระฉูดกระชอนกระเด็นกระชอนกระชาย
โอ้ยฟัน Behemoth มันแหลมมากอะกัดเด 18จนตัวทะลุเลยอะ
โอ้โห โหจริงด้วยใช่ก็โอ้โหตัวทะลุเลยตอนนี้คือแถบหน้านี่คือ
อุ้ย
Behemoth ที่แบบเหมือนมีลักษณะเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆเลยนะครับแล้วก็กระทืบเหล่า Trevor Henderson ที่อยู่ใต้เท้ากันหมดเลยโอ้โหเจ้าเท้าแสดงว่าตัวนี้นี่ต้องเป็นฮองเฮาเทพเจ้าของจักรพรรดิจีนแน่เลย
เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ยรวมทั้งจักรพรรดิทั้งฮองเฮารวมกันหมดเลย <laughs> ใต้เท้าไงชายเกิล
ฮองเฮา Behemoth เหรอ โอ้ยแสดงว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่สุดๆอ๋
ใต้เท้าใต้เท้า
อ เฮ้ยใครทันมันนี่บ้างอะใช้ก็ไม่ทันนะ
<laughs> โอ้ให้ตายเลยชายเกิลโอ้ยนี่มาดูตรงนี้ดีกว่าโอ้ยจระเข้น้อยของเรานะครับตอนนี้
โอ้ย <laughs> เฮ้อ
ดูยังไงก็ไม่เหมือน Behemoth อ่ะดูเหมือนจระเข้เลยชายเกิล
เซตหลังนี้คงเป็นแบบตัวละครที่ผิดพลาดแบบจริงจังเลยอะบันนี่
โอ้โหใช่ใช่ว่าแต่ตัวเนี้ยดูเป็นจระเข้แล้วนะชายเกิลมาดูตัวนี้นี่เหมือนจระเข้มากกว่าอีก
<laughs> เอ้ยจริงด้วย
โอ้โหตายด้วยโอ้โหฟันมันมีกี่ซี่เนี่ย
จระเข้ปนหมาบันนี่ดูสิ
เออใช่นี่มันไก่หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมีหงอนด้วย <laughs> โอ้โหแต่ว่า
<laughs> เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่แต่หางยาวไปหน่อยนะครับจิ้งจกมีฟันนะครับโอ้โหตัวต่อมานะครับตัวเมื่อกี้เนี่ยสร้างด้วยปูนซีเมนต์ใช่ป่ะใช่ใช่นี่คือปูนซีเมนต์นะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
ตัวต่อมาสร้างด้วยไม้ใช่ก็เรามาดูลักษณะของมันดีกว่านะครับโอ้โหปากของมันนะครับเป็นไม้กระดานยาวนะครับส่วนตัวมันเหมือนกับถังหมักอะไรสักอย่างนะครับรวมกันจนถึงหางนะครับโดยใช้ถังรูปทรงกระบอกนะครับน่าตื่นเต้นดีจริงๆนะครับโอ้โหมาดูตัวต่อมาดีกว่าโอ้โหนี่มัน Behemoth ร่างจริงอยู่ที่อยู่กลางเมืองชายเกิลให้ตายเถอะยิง RPG
จัดการมันเล
นี่แน
ย่
โอ้ยไม่ตายนะครับเพราะเขาเป็นหุ่น <laughs> โอ้ยอันนี้คือไอตัว
ไม่เป็นอะไรเลย ใช่แล้ว
Behemoth ที่เป็นไม้ฝั่งเมื่อกี้นี่นะอุ้ยมันจัดการพวกเรา Trevor Henderson ด้วยชายเกิลอุ้ยแถมขามขยับได้ด้วยนะ
การ์ตูนแคทเข้าไปอยู่ในปากมันเต็มเลยอะอุ้ยการ์ตูนเมาส์ก็อยู่
ใช่ชายเกิลดูขามันดิ โหให้ตายเถอะทุกตัวจริงนะครับโดน Behemoth กำลาบกันไปหมดเลยนะครับโอ้ยตัวต่อมานะครับเกือบจะถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โห Behemoth หรือไดโนเสาร์กันแน่เนี่ยโอ้โหฟันแหลมมากนะครับอันนี้น่าจะทำจากอิฐนะครับแล้วปูด้วยกระเบื้องแถมข้างบนเนี่ยมีหนามแทงโอ้โหชนชัยเต็มเลยนะครับข้างบนเนี่ย
โอ้ยวันนี้เธอเดินดีๆนะระวังหนามทิ่ม
โอ้โหทิ่มไปหลายดอกแล้วชายเกิล
<laughs>
<laughs> ตัวสุดท้ายของเรานะครับโอ้โห ดูดิตรงแผ่นกระเบื้องของมันเนี่ยมีลาย Behemoth ด้วยนะครับอย่างกับที่อยู่ในอียิปต์เลย
โอ้ยอย่างกระจิ้งจกเลยอะบันนี่
ใช่นี่มันเทพเจ้าอียิปต์นี่นาชายเกิล
แต่ฉันว่ามันเป็นเทพเจ้าจิ้งจกมากกว่าพอดูลายเนี่ยดูสิเฮ้ย
โอ้โหเทพเจ้าจิ้งจก <laughs> โอ้โห Behemoth เฮ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรลอยขึ้นมาเนี่ย
เอ้ยเฮ้ย โอ้โห Behemoth จากไหนมาเนี่ย
เฮ้
เอ้ ย
ย
โอ้ยนี่มัน Behemoth ตัวจริงนี่นาโผล่มาจากไหนเนี่ยชายเกิล
อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินน่ะ
โอ้โหโอ้ ยมันเหยียบเรามันเหยียบเรามันเหยียบเรา
เว้ย
วาย RPG ยิงไปเลย
โอ้ยฉันว่ามันจะมาแส้ดงว่ามันยิ่งใหญ่แหละบันนี่
โอ ย นั่นน่ะสิชายเกิลวิ่งหนีดีกว่าไปปิดคลิปเถอะ
ไป
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับตัวละครที่ผิดพลาดของ Behemoth นั่นเองครับทุกคนชอบตัวละครตัวไหนบ้างนะครับโอ้ยบันนี่ชอบอันแรกที่สุดเลยนะครับ <laughs> ชายเกิลล่ะ
ชายก็ชอบตัวเบเฮมอธที่โดนการ์ตูนแคทกินอ่ะหูยมันดูแบบตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะ
โอ้โห การ์ตูนแคทโหดมาก ใช่โอ้ยรอบนี้การ์ตูนแคทโหดจริงนะในตัวละครที่ชายเกิลชอบเนี่ย
แล้วทุกคนน่ะชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ
ใช่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้บันนี่กับชายเกิลขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครใจดีกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆใครที่ไม่กดไลค์ใจร้ายมากเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย